ดราม่าจนได้ จันจิ ยี่หวา ตามรอยลิซ่าเต้นโคเวอร์ Rockstar กลางเยาวราช ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นโซเชียล ลั่น เดือดร้อนคนใช้ถนน ซึ่งต้องบอกเลยว่านาทีนี้ใครๆ ต่างก็ต้องรู้จักเพลง Rockstar ของสาวลิซ่า และลิซ่ามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ที่เธอนั้นเป็นแรปเปอร์ นักร้องนักเต้นสไตล์ไอดอลระดับโลก ซึ่งเธอก็ได้มีการปล่อยเพลงออกมาให้กับแฟนๆ ได้หายคิดถึง ซึ่งหลังจากที่ปล่อยเพลงออกมากระแสตอบรับถือว่าดีถล่มทลาย ทั้งในส่วนของยอดวิวของเพลง และรีแอคชั่นของแฟนเพลง ต่างพากันชื่นชมที่ลิซ่าทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก เพราะเธอได้เลือกโลเคชั่นถ่ายทำในประเทศไทยอย่างเยาวราช นอกจากนั้นยังเลือกใช้แดนเซอร์และนักแสดงไทยเกือบทั้งหมดในทุกกระบวนการกันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ฮอตฮิตเป็นกระแสอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ที่ทำให้หลายๆคนต่างพากันแห่เดินทางไปเยาวราช เพื่อตามรอยเพลง Rockstar ของสาวลิซ่ากันเป็นอย่างมากมาย เช่นเดียวกันกับเหล่าดาราหรืออินฟูหลายๆท่าน ต่างก็ได้มีการตามรอยและเต้นเพลง Rockstar ที่เยาวราชกันทั่ว ซึ่งก็มีหลายคนที่หลังจากปล่อยคลิปเต้นลงบัญชี TikTok ลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่ากลับโดนกระแสดราม่าไปโทษโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่โดนดราม่านี้หนึ่งในนั้นก็จะเป็นสาวจันจิ จันจิรา จันพิพักษ์ชัยหวานใจหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่หลังจากที่เธอนั้นได้มีการไปทำคอนเทนต์เต้นเพลง Rockstar ของสาวลิซ่าท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวจันจิในลุคลิซ่าเป็นจำนวนมาก พอเจ้าตัวจัดหนักจัดเต็มเป๊ะทั้งหน้าผมและชุดแถมลีลาการเต้นก็ไม่ธรรมดา ตัวแม่สายแดนเก็บหมดทุกท่าจริงๆ แต่ถึงแม้ว่าจะมีคำชมมากมาย ก็ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นจนได้ เมื่อคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งกลายเป็นไวรัลวิพากษ์วิจารณ์สนั่นในโลกโซเชียล ซึ่งสาวจันจิก็ได้เต้นกับบอสชนกันลงในบัญชี TikTok ของบอสบนทางม้าลายริมถนนเยาวราช ขณะที่ยังมีรถสัญจรไปมา โดยชาวเน็ตหลายคนมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพราะเป็นการกีดขวางการจราจร แถมยังอันตรายอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังได้มีคอมเมนต์เชิงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมาย อย่างเช่นว่าเอาจริงนะ คอนเทนต์เต้นกลางถนนกลางสี่แยกห้าแยก ตรงทางม้าลาย ไม่ว่าใครก็ควรงดควรพักได้แล้วเพราะสร้างความเดือดร้อนให้คนที่กำลังข้ามถนน และรถกำลังขับอยู่บนถนน ต้องมาระวังเพิ่มมากขึ้น อีกคนข้ามเดินหลบเดินเบี่ยง ให้คนที่ทำคอนเทนต์รถขับชะลอขับเบี่ยง ให้คนที่เดินหลบเบี่ยง คนทำคอนเทนต์อีกต่อหนึ่งลิซ่าไอดอลพี่ยังต้องทำเรื่องปิดถนนมาถ่ายตอนดึกๆ เพราะมันจะได้ไม่รบกวนคนสัญจรเลยครับ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเต้นบนถนนทั้งๆที่มีรถสัญจรหรอครับ ไม่ต้องปกป้องนะ เพราะอันนี้ผิดจริงๆ ต่อให้เป็นคอนเทนต์ยังไง ก็ลำบากคนใช้ถนนนะคะ 1. เต้นตรงทางม้าลาย คนใช้ข้ามถนน 2. เต้นประชิดรถจนต้องเบี่ยงออก ถือว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง การกระทำนี้อาจทำให้คนลอกเลียนแบบได้นะคะ ลำบากคนเดินข้ามถนนต้องเดินหลบด้วย มาทำคอนเทนต์สักตี 2นะคะ คนไม่ค่อยมี เป็นต้น ไม่เพียงเท่านั้น นอกจากสาวจันจิแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาว นั่นก็คือสาวน้อยยี่หวา แม่ค้าขายไก่ทอดที่ดังชั่วข้ามคืน เพราะหน้าตาละไม้คล้ายกับลิซ่าแบล็คพิงค์ถึงขั้นฉัตรชัย เพียงอธิชาติ จับแต่งตัวแปลงโฉมเป็นสาว rockstar ตามรอยสาวลิซ่า จนชาวเน็ตในโลกออนไลน์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เธอคนนี้นั้นมีความเหมือนลิซ่ามากๆ ซึ่งหลังจากที่ดังจากเรื่องดังกล่าวได้ไม่นานก็เกิดดราม่าขึ้น ซึ่งหลังจากที่สาวยี่หวาได้มีการเปิดช่องทาง TikTok ในการเต้นโคเวอร์ของสาวลิซ่าที่มีการตั้งชื่อว่าลิซูสู้ชีวิตลงไปแค่ 2 คลิป ซึ่งในคลิปแรกสาวน้อยยี่หวาก็ได้มีการไปเต้นถ่ายคอนเทนต์ตรงกลางเยาวราชที่เป็นทางม้าลายเช่นกัน ซึ่งก็ได้มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่ควรเต้นตรงนั้น ซึ่งในคลิปดังกล่าวก็ได้มีผู้เข้ามาชมคลิปกันเป็นล้านครั้งกันเลยทีเดียว จนลามไปถึงมีการกล่าวว่าจะเป็นลิซ่าให้ได้เลย หรือบ้างก็บอกเป็นลิซ่ากี่โมง รวมถึงคอมเมนต์ที่อยากให้เป็นตัวของตัวเองมากกว่า อย่างเช่นว่าบางทีเราก็ไม่ต้องพยายามให้เหมือนใคร เป็นตัวของตัวเอง น่ารักในแบบของตัวเองก็พอ ดูแล้วมีเสน่ห์มากกว่า ไม่เหมือนเลย หน้าไม่เหมือน ส่วนสูงก็ไม่เหมือน เหมือนกี่โมง เหมือนก็แค่ภาพนิ่ง มันไม่เหมือนจริงๆ อย่าพยายามเลย เป็นตัวเองดีที่สุดนะ มันไม่ได้จริงๆ อย่าพยายามเลย เป็นตัวเองดีที่สุดนะ เป็นต้น ในขณะที่หลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าน้องผ่านมาเห็นเม้นนี้ พี่อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ เราเป็นคนมีของ พี่เชื่อว่าเรายังไปได้อีกไกลมากๆ จุดเริ่มต้นอาจจะยาก แต่ถ้าผ่านไปได้ เราอาจจะกลายเป็นคนเก่งอีกคนของวงการนี้นะครับ สู้ๆนะ เป็นต้น ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของชาวเน็ตเพียงเท่านั้น ถึงแม้จะเกิดดราม่าขึ้น แต่ก็ต้องขอบอกเลยว่าสวยและจัดหนักจัดเต็มกันทุกคลิปเลยทีเดียวค่ะ